สวัสดีอาจารย์ผู้สอนที่เคารพนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มผมนะครับ จะมานำเสนอธุรกิจที่ได้เลือกไว้ ชื่อธุรกิจว่า E Move Club ครับ โดยธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่ให้บริการการเช่ารถยนต์ไฟฟ้าครับ EV แล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในรูปแบบสมาชิกครับผม แพ็กเกจตามที่ลูกค้าเลือกได้เลย พร้อมกับแอปพลิเคชันที่ลูกค้าสามารถ จัดการในมือถือได้ง่าย ๆ ที่ลูกค้ามีครับผม โดยธุรกิจ ที่เลือกนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่ต้องทำไปดูกันครับ ก็คืออันดับแรกเราบอกอยู่แล้วว่าเป็นบริการที่ให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ EV และไฟฟ้าของมอเตอร์ไซค์ ในรูปแบบสมาชิก จะเลือกแพ็กเกจตามระยะเวลานะครับ โดยจะมี 1 วัน 1 สัปดาห์ และ 1 เดือนครับผม จะมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ ดูแลซ่อมแซม บำรุงรักษาตลอดอายุสัญญาเช่านะครับ ระบบจองและติดตามสถานะรถผ่านแอปพลิเคชันที่ลูกค้าใช้งานอยู่ครับ ว่าตอนนี้รถที่จอง อยู่ไหนแล้วจะมาถึงหรือยังนะครับ โปรโมชั่นพิเศษครับผมสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกใหม่ และลูกค้าที่ต้องการต่อสมาชิกนะครับ จะมีโปรโมชั่นให้ และมีบริการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงครับ เป็นบริการฉุกเฉิน ในกรณีรถดับรถเสียโทรหาเราผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ เรามีบริการตลอด 24 ชั่วโมง ร่วมมือครับผมกับสถานีชาร์จไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีตามปั๊มหรือ ร้านอาหารต่างๆ ที่มีสถานีชาร์จไฟฟ้า เรามีบริการที่ร่วมมือกับเขาไว้นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปใช้บริการได้ นะครับ และเรายังมีนโยบายรักโลกด้วยการใช้พลังงานสะอาดครับผม
เหตุผลที่ต้องทำธุรกิจนี้ แนวโน้มของรถยนต์ไฟฟ้า EV กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันกระแสรถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลก เนื่องจากเป็นพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดมลพิษทางอากาศ ค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาวต่ำกว่ารถยนต์ทั่วไป ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ EV จึงมีแนวโน้มเติบโตและมีโอกาสทางการตลาดสูง ข้อ 2 นะครับ ผู้คนไม่ต้องการภาระในการเป็นเจ้าของรถ ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เริ่มเปลี่ยนไปโดยให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่น และไม่ต้องการผูกมัดกับทรัพย์สินระยะยาว เช่น รถยนต์ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ภาษี ประกันภัย ทำให้บริการเช่ารายเดือนหรือใช้ตามความจำเป็น กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากกว่านะครับ ข้อที่ 3 โมเดลการสมัครสมาชิก Subscription Model กำลังได้รับความนิยม ซึ่งผู้บริโภคเริ่มคุ้นชินกับการสมัครรายเดือนในหลายวงการ เช่น สื่อบันเทิงนะครับ Netflix Spotify YouTube Premium ไม่จะหรือว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ Microsoft 365 ซึ่งโมเดลนี้ถูกนำมาใช้ในธุรกิจยานยนต์ จะช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงรถยนต์ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ และสามารถเปลี่ยนรถหรือยกเลิกการใช้งานได้ตามความต้องการนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ เป็นทางเลือกที่ประหยัดสำหรับกลุ่มนักศึกษาและฟรีแลนซ์ กลุ่มนักศึกษาและฟรีแลนซ์นะครับ มักจะมีงบประมาณจำกัด และยังคงมีความจำเป็นต้องเดินทางหรือใช้รถ การมีทางเลือกในการเช่ารถในราคาย่อมเยาโดยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของ จึงตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของพวกเขามากกว่านะครับ ลักษณะและรูปแบบธุรกิจ 1. ธุรกิจการบริการสมัครสมาชิก EV Mobility ธุรกิจนี้ให้บริการยานพาหนะไฟฟ้าในรูปแบบสมัครสมาชิก ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกใช้รถ EV ได้ตามระยะเวลาที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อหรือเป็นเจ้าของรถ เป็นการตอบโจทย์ความยืดหยุ่นและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการลดภาระผูกพันระยะยาว 2. รายได้หลักมาจากค่าธรรมเนียมและการสมัครสมาชิกประจำเดือน โมเดลธุรกิจนี้เน้นรายได้จากการเก็บค่าบริการประจำเดือน ซึ่งช่วยสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ โดยลูกค้าจะได้รับสิทธิ์ในการใช้งานรถพร้อมบริการเสริม เช่น การดูแลรักษา การเปลี่ยนรถ และสิทธิพิเศษอื่น ๆ ตามระดับสมาชิกที่เลือก 3. มีแอปพลิเคชันสำหรับการจัดการ พร้อมบริการจัดส่งรถถึงบ้านและประกันภัยที่ครบครัน ผู้ใช้สามารถเลือกการจัดการจองรถ ตรวจสอบสถานะ หรือเก็บค่าบริการผ่านแอปพลิเคชันได้ง่าย ๆ นอกจากนี้ยังมีบริการส่งรถเพื่อความสะดวกสูงสุด พร้อมให้ความมั่นใจด้วยระบบประกันภัยที่ครอบคลุมทุกกรณี เพื่อเสริมประสบการณ์ในการใช้งานที่ปลอดภัยและไร้กังวลครับผม
สินค้าและการบริการของธุรกิจ มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสำหรับในเมือง มีรถยนต์สำหรับครอบครัว แล้วยังมีอุปกรณ์เสริมที่ครบครัน แถมเรายังมีบริการซ่อมแซมฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง
สำหรับกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเรานะคะ ก็จะมีผู้ที่ทำงานในเมืองฟรีแลนซ์พนักงานออฟฟิศ นักศึกษาแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะก็จะได้สะดวกในการเดินทาง เหตุผลที่เลือกกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ก็เพื่อความยืดหยุ่นและลดภาระในการเป็นเจ้าของค่ะ
ความแตกต่างจากคู่แข่งนะคะ ส่งรถถึงสถานที่ตามเวลาที่ต้องการ แอปพลิเคชันใช้งานง่าย สามารถเปลี่ยนแผนหรือรุ่นตามที่ต้องการได้ มีแพ็กเกจทดลองใช้งานค่ะ แนวทางการตลาดนะคะ 1. โฆษณาบน Facebook และ TikTok ข้อดีก็คือ เข้าถึงคนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด 2. โปรโมชั่นทดลองใช้ฟรี สร้างความเชื่อมั่นกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหลังจากทดลอง 3. การรีวิวจากผู้มีอิทธิพลหรือ Influ นะคะ ข้อดีก็คือคนติดตามเชื่อมั่นในคำแนะนำของ Influ ทำให้แบรนด์ดูน่าเชื่อถือขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรี สุดนุช สไลด์ที่ 9 นะคะ เปรียบเทียบความคุ้มค่าการเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า vs การซื้อ Honda Wave 110i กรณีศึกษาการใช้งานในพื้นที่กรุงเทพสำหรับผู้ทำงานประจำ บริบทในการใช้งาน พื้นที่การศึกษาเขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร สมมติว่าขับรถไปทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ รวม 20 วันต่อเดือน ระยะทางไปกลับเฉลี่ย 20 กิโลเมตรต่อวัน หรือ 400 กิโลเมตรต่อเดือน การเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่างเดือน การเช่า EV และการซื้อ Honda Wave 110i
จะมาเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างการเช่ารถไฟฟ้านะคะ และระหว่างการซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะ Honda Wave ค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในการเช่ารถไฟฟ้าแบบรายเดือนจะตกอยู่ที่ 2,500 บาทต่อเดือนนะคะ ใน 2,500 บาทต่อเดือนจะรวมทั้งประกันนะคะ แล้วก็ค่าบำรุงรักษา ส่วนค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็ค่าซ่อมแซมนะคะ ก็ไม่ต้องเสียนั่นเอง ค่าไฟฟ้านะคะจะตกอยู่ที่ 0.2 บาทนะคะ ต่อกิโลเมตรนะคะ ถ้าเราขับอยู่ที่ 400 กิโลเมตรนะคะ ต่อเดือนจะตกอยู่ค่าใช้จ่ายตกอยู่ที่ 80 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ในการเช่ารถไฟฟ้าตกอยู่ที่ 2,580 บาทต่อเดือนนั่นเอง ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการซื้อรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะคะ ราคาซื้อตกอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะ ค่าเสื่อมราคานะคะ 5 ปีนะคะ จะตกเดือนละ 750 บาท ค่าน้ำมันนะคะ เฉลี่ย 1.2 บาทต่อกิโลเมตรนะคะ ถ้าเราขับอยู่ที่ 400 กิโลเมตรนะคะ ค่าน้ำมันจะตกอยู่ที่ 480 บาทต่อเดือนนะคะ ค่าบำรุงรักษานะคะ จะตกอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือน ค่าพรบภาษีนะคะ ประกันจะตกอยู่ที่ 83 บาทต่อเดือน ถ้าเป็นรายปีนะคะ จะคิดออกมาเป็น 1,000 บาทต่อปีนั่นเองนะคะ รวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายนะคะ ตกอยู่ที่ 1,513 บาทต่อเดือนนั่นเอง
สรุปเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไม่ต้องดูแลรถเอง ไม่มีค่าซ่อม ได้ใช้รถใหม่ตลอดเวลา ซื้อฮอนด้าเวฟ 110 ไอ ค่าใช้จ่ายรายเดือนน้อยกว่า 1,067 บาท ไม่มีภาระดูแลบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายแฝง ความคุ้มค่า หากพิจารณาในระยะสั้นการเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการภาระการซ่อมแซม และต้องการเปลี่ยนรถบ่อย ในระยะยาวฮอนด้าเวฟมีความคุ้มค่าในแง่ของต้นทุน
โอกาสทางธุรกิจนะคะ 1. รถยนต์ไฟฟ้า EV เป็นอนาคตของการขนส่งค่ะ 2. โมเดลการรับสมัครสมาชิกตอบสนองต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะคะ 3. มีความพร้อมในการขยายสู่ภูมิภาคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ